เป็นการเตือนละกัน เพราะว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีแล้วก็ต้องใช้กำลังพูดถึงก๊าซหุงต้ม
ครับ
คือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเจ้าของบ้านพี่เจคุณผู้ชม
ครับ
เธอก็เข้าไปในบ้านไปในห้องครัวนะคะ คือจะไปทำอาหารไปจุดถังก๊าซปรากฏว่ามันเกิดระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงนะคะ จนทำให้มีคนเสียชีวิตซึ่งก็คือตัวเจ้าของบ้าน
แล้วดูภาพดูสภาพความเสียหายของทาวน์เฮาส์ที่เสียหายอ่ะคือจริงๆเนี่ยเสียหาย
โอ้โห
ทั้งหมดทั้ง30กว่าหลังใช่ไหมแต่ว่าหลักๆเนี่ยหนักๆก็คือบ้านที่
สามหลัง
3หลังเนี่ยดูสภาพคุณผู้ชมดูไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดจากแรงระเบิดของก๊าซหุงต้มอ่ะดูภาพสิ
โอ้โห เนี่ยอันนี้ต้องปีนหนีตายออกมานะคะเป็นภาพนาทีชีวิตเลยนะคะ
โอ้ยครับ
ทีเนี้ยญาติของคนเจ็บพยายามปีนขึ้นไปบนชั้นที่2เพื่อช่วยคนเจ็บออกมาจากบ้าน มันยากอะเนาะกว่าจะปีนขึ้นไปได้ทุลักทุเลทีเดียวหลังจากที่ก๊าซหุงต้มมันระเบิด
ครับ
พบว่าสภาพบ้านเนี่ยเป็นลักษณะคือเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ2ชั้น หลังคาบ้านฝ้าผนังแล้วก็กำแพงบ้านเนี่ยพังไปหมดทั้งแถบจากแรงอัดของระเบิดเนี่ยนะคะไหม้บ้านเรือนแล้วก็บ้านของเพื่อนบ้านที่แบบลักษณะคือจะเป็นติดกันอะ
ทาวน์เฮาส์ติดกัน
ติดกันแบบนี้พังเสียหายเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปดับเพลิงนะคะเร่งเข้าไปควบคุมเพลิงเอาไว้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสัก7
ครับ
โมงนี่เองเหตุการณ์นี้ยิ่งสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะติดอยู่ในบ้าน1คนแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีก8คนค่ะ
ห้องที่ติดกันนะ
ครับผม
เขาบอกไปร้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ
เสร็จแล้วหน้าไฟน่าจะติดแล้วเสร็จแล้วมันก็ปุ้งเลยก็ว่าแล้วบ้านเขาก็หมดเลย
อ๋อ
บ้านหลังบ้านอ่ะ
ตอนนั้นน่ะคือลุงอยู่ตรงไหน
ผมอยู่มาหน้าบ้านแล้วผมคิดว่าเครื่องบินตกใส่บ้าน <laughs> วิ่งมาดูกับแฟนน่ะโอ้โหไฟมันแลบออกมานี่เลยเนี่ย
ครับ
แป๊บเดียวประมาณ 7:10 น.
คือมันดังแรงไหม
โอ้โหดังมากเลย ตอนนั้นหวั่นไหวเลย
ครับทีมข่าวของเราคุณหนึ่งอรรถพลนะครับก็ไปสำรวจความเสียหายที่บ้านด้านหลังจุดเกิดเหตุพบว่าหมู่บ้านเนี่ยเป็นชุมชนเก่าอายุกว่า 25 ปีแล้วนะครับที่ปลูกบ้านเนี่ยรั้วติดกันทำให้ชาวบ้านเนี่ย ได้รับความเสียหายมากถึง31ครัวเรือนส่วนบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยตัวโครงสร้างอาคารที่ต้องรื้อเพื่อความปลอดภัยหนักๆอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือ3หลังคาเรือนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เราอยู่บริเวณหลังบ้านกับจุดที่เกิดเหตุอยู่ชั้น2มองลงไปด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าเป็นจุดที่เกิดเหตุอยู่ภายในครัวซึ่งกำนันบอกว่าจุดเนี้ยผู้เสียชีวิตจะนอนอยู่บริเวณในครัว ตอนเนี้ย
ครับหลังเกิดเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพบว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอันนี้คุณผู้ชมฟังดีๆนะที่บ้านมีหรือเปล่าแบบนี้ลักษณะก็คือสายข้อต่อตรงถังก๊าซหุงต้มกับหัวเตามันชำรุดทำให้ก๊าซเนี่ยเกิดรั่วไหลในบ้านภายในครัวซึ่งก็มีการต่อเติมห้องครัวทำให้อากาศเนี่ยมันไม่ค่อยถ่ายเทจนเกิดการสะสมของก๊าซในปริมาณมากช่วงเวลากลางคืนผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาจะเข้าไปทำครัวทำกับข้าวใช่ไหมแล้วก็จุดไฟตอนเช้าจนเกิดประกายไฟแล้วก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ
เกิดจากใครอ่ะ
เบื้องต้นเนี่ยอย่างที่เรียนแล้วก็คือว่าตัวถังแก๊สเนี่ยน่าจะมีเรื่องของคุณภาพที่จะมีการรับรองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือเรื่องของสายนะครับสายส่งเพราะว่าบางทีสายส่งเนี่ยใช้มานานแล้วก็ไม่ได้มีการตรวจสอบเวลาเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเฉพาะทางแก๊สเท่านั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนเรื่องของสายนี่ต้องดูทั้งในทั้งชุดเลยนะครับ
ตำรวจสภ.เมืองปทุมธานีค่ะก็ได้ไปตั้งโต๊ะรับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะแล้วก็ไปตั้งศูนย์บัญชาการจุดเกิดเหตุส่วนเรื่องของการเยียวยาเบื้องต้นค่ะก็ได้มีการช่วยเหลือนะคะให้คนละ 3,000 บาท
อืม
บ้านที่ได้รับผลกระทบรุนแรง3หลังทางด้านของอบต.บ้านฉางค่ะเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบโครงสร้าง3หลังไม่เกินหลังละ 495,000 บาทส่วนคนที่เป็นผู้เช่าบ้าน
ครับ
ก็จะช่วยครอบครัวละ 1,800 บาทไม่เกิน2เดือนค่ะเพื่อที่จะได้ไปเช่านะคะที่อื่นระหว่างที่ซ่อมแซมบ้าน
เออ
คือถ้าเกิดว่าเราดูข่าวในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะ
ถูกต้องทุกบ้านต้องมี
ต้องมีต้องใช้อ่ะแล้วทีเนี้ยเราจะสังเกตเราจะรู้ได้ยังไงเพราะอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าไอ้สายมันใช่ไหมไอ้สายที่มันเป็นข้อต่อเนี่ย
ครับ อา
มันรั่ว
ครับ
บางคนไม่รู้นะ
อา
ว่าสายที่เราใช้อยู่เนี่ยมันรั่วเราจะสังเกตได้ยังไง
ก็ต้องมีวิธีการตรวจสอบใช่ไหมหลากหลายวิธีด้วยกันเช่นอะไรใช้น้ำสบู่ไปหยอดดูตามข้อต่อต่างๆอย่างเนี้ยอย่างกรณีเนี้ยมันเกิดจากข้อต่อ
ค่ะ อ่า อ่า
ของตัวถังกับตัวจุดอ่ะมันรั่วใช่ไหมหรือว่าเรื่องของกลิ่นเนี่ยจริงๆเนี่ยก๊าซ
ค่ะ อ๋อ
LPG เนี่ยหรือว่าก๊าซหุงต้มที่เราใช้เนี่ยมันไม่มีกลิ่นนะฮะแต่ว่า สารปรุงแต่งมันจะทำให้มันมีกลิ่น
ไอ้ที่กลิ่นฉุนที่เราได้กลิ่น
ฉุนๆเนี่ยมันเติมสารเข้าไปใช่ที่มันไปอยู่ในถังอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะแต่ว่า
คือสารปรุงแต่ง ค่ะ
น้ำหนักของมันเนี่ยก็คือนักวิชาการบอกน้ำหนักคือมันจะมีน้ำหนักมากเวลาที่มันรั่วออกมามันจะอยู่ที่พื้นดินเราถ้าไม่สังเกตจริงๆหรือว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่อับจริงๆอะบิวมันก็จะไม่ได้กลิ่นถ้าเรายืนอยู่ถูกไหมแต่ว่าด้วยสภาพอย่างหลังเกิดหลังเนี้ยที่เกิดเหตุเนี่ยคือห้องมันแคบถูกไหมมันไม่ถ่ายเท
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ
มันก็เลยสะสมมามากๆถูกไหม
เอาง่ายๆว่า ลักษณะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้กลิ่นฉุนเนี่ยก็คือห้องมันจะเป็นห้องอับๆใช่ไหมคะแล้วก็อย่าเอาถังแก๊สนอนด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่วิธีการ
นะเพราะมันอันตราย
อย่าเอาไปวางแบบนั้นหรือว่าการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยเวลาการปิดพูดง่ายๆคือปิดที่ถังก่อนที่หัวก่อนเพื่อจะไล่ก๊าซที่เหลือที่ค้างท่อให้มันหมดถึงจะปิดที่หัวเตาวิธีนี้ก็น่าจะปลอดภัย
เออ ค่ะ อื ม ขออีกนิดนึง เพราะอันนี้ก็ดูได้เหมือนกัน
ครับ
เวลาเราได้ยินเสียงอะถ้าเกิดว่ามันรั่วเราจะได้ยินเสียงประมาณแบบฟู่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าได้เสียงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ให้สังเกตไว้ก่อนว่ามันอาจจะรั่วก็ได้
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ